ดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปียก เอ้ย ช่องเปียกลำเพลิน Official ครับ
เบิดไป
ตอนนี้ก็ เวลา
นี่นะต้อนรับค่ะ
กำลัง จะเที่ยงคืนนะครับ เกือบเที่ยงคืนนะครับผม
Information ต่อสอบถามได้นะคะ
ตอนนี้ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะฮะ เป็นการซ้อมวันที่ 12 นะครับผม
นะพี่เจ้า
คือกินแดงเอาไปกินก่อนแล้วก็เรื่องแล้ว
อย่า มากลางๆเนี่ย
คือกินแดงเอาไปเรียก ดูนะดูคนนี้นะ
ไม่
เออาร์
ผู้ใดตด
บอก
ขยับมากลางๆเรื่อยๆผู้ชายเข้ามาผู้ชายเข้ามา มันจังอบอุ่น
การรวมหลังซ้อมนะครับ ก่อนจะปล่อยกลับบ้าน ประจำทุกวันนะฮะ
Happy Birthday บอกมันเกิดใครอีกแล้ววันนี้
หลัง เลิกนี่แล้ว
อย่างนะ
มีข้าวต้มเด้อข่อยลืมบอก
เออ
มีข้าวต้ม
เดี๋ยวฉันเพชรเองคนละอันละอันดีกว่า
นั่นล่ะหมู่เจ้าไปตักมาโซยหลังจากเลิก
อายุเยอะจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เมื่อย
ครับพี่เปียก
พี่สวยพี่แมน
ลำก็บ่ได้
พระเอกแมน
ผมก็ยังงงอยู่ผมฟ้อนบ่เป็นกูคือให้ออกก่อน
<laughs> พี่เปียกคนสวย
มันสะล้วนมันสะล้วน
สวยจริง
ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้นี่ติดไลฟ์น่าจะเป็นหลอดกับต้า เพลงที่ส่งไปนั่นแหละ เพลงที่บอกเพลงชะนีเตรียมเลย
แต่ตอนนี้ก็สิเมื่อยสิตายเลย
แล้วก็อัน
ขามันเป็นอะไรบวมหรือมันอ้วน
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคือ
บวมนะแม่
เออบวมน่าจะดูมันบวมเกิดจากอะไรดิเค็มเหรอ
ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมถึงต้องแก้ทำไมถึงต้องเก็บอย่างเพลงที่ลงไปแล้วอย่างนี่แหละเราเดี๋ยวจะมาช่วยกัน
บ่ปิวเด้
ก็อาจจะมีเต้ยมาด้วย สักนิดสักหน่อยเก็บลงเก็บลายไป จริงๆแดนเซอร์เรียกเพื่อนมาอีกก็ได้นะอยากได้แดนเซอร์อีกจังผู้ชายผู้หญิงเล่นอีก
มันแล้วอยู่ติ
แล้ว MV พี่ทาเดาเด้พี่แมน
ไปแม่เจ้
ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยก็
MV พี่ทาเดาตัวเดาแฮงกว่าหมู่
มันก็จะเหนื่อยไปอีกเยอะ
ได้ท่าเดียวเด้าทั้งชีวิต
ใครอยู่วงอื่นมาก็อาจจะไม่รู้สเต็
ได้ท่าเดียว
ได้ท่าเดียว
ปสาวน้อยว่ามัน
ท่าอื่นบ่ได้
เด้าทั้งคืนทั้งอื่นไม่ได้
เจออะไรบ้างแต่ละปีแต่ละวันมันก็จะมีอะไรที่แบบว่า
เอาเด้าไว้ก่อน
ปั๊บรับเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เอา
ดอกก็ดอกบ่ถูกจังหวะดอก
ไม่ดูจังหวะหรอกเด้า
ออกนู่นนี่นั่นได้ตลอดเวลา
ขาพันกัน
ใช่
บ่กูยอม
อืม
ก็ฝากไว้ด้วย
เต้นผู้ชายหวานกว่าผู้หญิง
สู้ละกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอ
เนาะ
เจ้า
ชีต้องกับชีต้า พรุ่งนี้เดี๋ยวมา
ปวดขาแรงบ่ไหวแล้ว
<laughs>
เสียงอีเปรี้ยวแท้
เดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะ
เอา มื้อนี้กับ มีเพื่อนมาใหม่อีกหนึ่งคน มาจากไสลูกมานี่เนี่ย
ใครเหรอ ว้าว มีแดนเซอร์มาใหม่อีกแล้วครับผม
เป็นอะไรกับข้าแหละ
รายงานตัวมาจากไส
แดนชายแดนชาย
ชื่ออะไร
ศิลปินบ่
ฮะ ศิลปินหรือ
สวัสดีครับผม
ศิลปินบ่
สกายครับผมมาจากสกลนครครับ
พี่สกายนะครับผม
อายุ 30 ปีครับผม
พี่สกายสกลนคร 30 ปี
ปีฉัน 2 ปี แม่นเท่าใด40 เท่าใด
โอเค
36
เอาเวียนวันจันทร์เป็นยังไงแน่มื้อนี้ได้เฮ็ดหยังบ่มารายงานข่าวก่อนน่ะ
อีโพดเท่าใด อีโพดจักปี
มาค่ะ
เป็นอ้ายฉันปีหนึ่งก่อนเธอ เกิด
ขยะคือสวดจุนพูนอยู่
38บ่ 39กับเพื่อนฉัน2539 28 ปี 29 28 ฉันพบหญิง28
อ่า
ปีวันที่3พฤศจิกา
นะคะวันนี้สำหรับคนที่ทำเวร ตึกใหม่จะเป็นน้องเจอาล้างห้องน้ำ
เท่าใดก็
ตึกนี้จะเป็นหวานแอดลาวแล้วก็
เกิดหลังเธอ เกิดหลังฉัน
พี่แมน3 คนแล้วก็ขยะเจ๊หอมนะคะเอาไปทิ้งน้อง น้ำเป็น น้องตีเล็กไปอันนี้ไปเปลี่ยนขยะ แล้วก็เก็บขยะทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะแต่ว่าวงสองบ่ค่อยกูดมันนี่ อันนี้บอกเลยค่ะบ่กูด
อิหยังอะ
มันบ่มีรถแต่ทุกข่อยก็ใส่มอไซค์ปกติเอาไปขิม คันเขาบ่เก็บก็บอกว่าจะเอาไฟสุมไปเลยจังซี่มันจะดี จ้าสำหรับขอบคุณค่ะ
เย้ ขอบคุณเวรวันจันทร์นะคะ อย่าลืมด้วยพี่เขามี จุก พวกจะอย่าลืมไปกินห่อไปกินเฮี้ยนกินซ่านนะมันจะบ่เบิด
โจก ที่แรกว่าข้าวต้มบัดนี้ว่าโจกแล้ว
<laughs>
มันอืด เละแล้ววะ
เอามื้อนี้เป็นยังไงแน่เมื่อยบ่ บ่ปานใดเนาะ เออแต่สู้ๆคือเก่านั่นล่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ
ไอ้คนอยากเต้นมาใหม่ก็เกี่ยวยามัน
เคาะแล้วนะคะ 5%
แต่งตัว
ทั้งหมดเคาะแล้ว 5%
แต่เขาทำแล้วก็ทำเรามาชุดเรามาเป็นของเขาแล้ว
เออ ว่าสิว่ายังกว่าก็เลยลืมซ้ำเออ ฟ้อนเสือฟ้อนใจ แต่ผู้หญิงก็บอกผู้หญิงฟ้อนได้หลายเลย เกือบสิสู่คนน่ะผู้หญิงอ่ะ จริงๆ
เพราะว่า
แต่ผู้ชายนี่หนักใจแฮง
เต้นได้
ฮอดบ่พอฮอด 12
ลูกกระหลับสวยนะ มีทุกอย่างเป๊ะเลยนะที่ทั้งข้างล่างพร้อมเพรียงเขาหมดเลยเด้
ฉันล่ำอ่ะ
อืม
มันคือยี่หนาแล้วกูว่าดนตรี
มื อ
ก็แค่ฉันจำท่าว่าพอได้
เอา ชุด
ไปจำท่าแต่ดูเชื่อมท่าไปกับ
บ่
เหลียมื้อแรก 15ชุด
เขาได้กลมกลืนเลย
แม่นบ่
ก็เลยได้ส่ำนี้
มือไม่เหมือนอยู่โอเย่ได้มันยังงกงักงึกงักเด้
ใส่ 15 ก่อน
ว่าแสดงว่าฉันฟ้อนสวยอยู่แม่นบ่
สวยแต่ติดอันนี้กับลูกน้อยนี่ทองประจำเดือนเนี่ย
ใส่ส่ำมันละเอาส่ำมันละ
อย่างเดียวนี่แหละเนี่ยนี่ ไปกับเขาได้ปังเลยค่ะ มือเขาไปไหนก็ไปกับเขา
เออ พีดปลายมันสีดำแน่จักหน่อยก็ซักดีๆเอาใส่ไฮเตอร์เซ่หลายๆมือในเด้อ
เป็นลูกสวยนี่ มองเลย เป็นผู้หญิงอ้วนนะเอาแต่เอาง่ายๆถ้าเต้นกันเป็นผู้หญิงอ้วนคนหนึ่งอะนะ
เออ
กับผิวอยู่จังน้อย
ผิว อัน เต้นกับนุ่มนิ่มกับเขาได้ดี
แต่
อืม
ทั้งเวทีเป็นดีก็สนใจก็มีแม่นบ่
เออ
สำหรับ
ดีกว่าเยโอดีกว่าใคร
คนที่นอนตึกนี่เนาะอัน คนหมู่ใหม่มากอะฝากเบิ่งดูแลเพิ่นนำแน่ นอนอย่าฟ้าไปกวนเพิ่นมื้อแรกอย่าฟ้าไปสิง
แม่คนนั้นก็ว่าอยู่
เราทำความรู้จักกันก่อนแล้วจังอันนี้
อืม
ผู้หญิงอีหยังก็เฮ็ดให้ก่อน
เต้นดีกับทุกคน สวยจำสวยได้ทุกคนเกือบจะทุกคนเลยมีหนักใจของผู้ชาย
ล็อก ความเคลื่อนไหวอหย่างต่างๆอยู่ในกลุ่มในหยังนั่นล่ะ
เอากล้องมาตั้งหน่อยก็ยังถ่ายคลิปให้ดูเขาไม่ให้ถ่ายถ่ายให้ดู
เวียนก็เฮ็ดซอยกัน
แต่ว่าถ้าเพราะว่าฉันว่าสิ
อย่าเอาเปรียบหมู่
โอ้ยบอกกล้าเลยกลัวเขาหาว่าเรา
สำหรับคนที่เต้นบ่ได้
ไม่
นะครับ
บ่ว่าสิเป็นเพลงหยังก็ตามสร้าง
เป็นไร ถ้าว่าได้ส่ง ออกนอก
ออกนอกโซเชียลนะ
ว่างๆก็ซ้อมเจ้าของ เทิงฟ้อนเทิงเต้นนั่นล่ะ ใส่ใจเอา ลอกหมู่ก็ลอกคือเก่าผู้ลอกก็ลอกคือเก่า คันบ่ซ้อมก็บ่ได้เดะ คันซั้นเราบ่มีซ้อมกันดอก ก็คือเปิดวงเลย